สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมนพดินนะครับ อยู่กับเจ้านี่ครับ Fenix 7 Pro Series นะฮะ ก็เป็น Outdoor Wearable ตัวใหม่ของทาง Garmin นะครับ เปิดตัวออกมาคู่กันเลยก็คือ Epic Pro นะครับ แล้วก็ซีรีส์ที่เป็น Fenix 7 Pro Series นะครับ ที่เรียกว่าซีรีส์ก็เพราะว่าเจ้าตัว Fenix 7 Pro เนี่ย มันเปิดตัวมาพร้อมกัน 3 ขนาดนะ คือขนาดเล็กเนี่ย จะใช้ชื่อว่า Fenix 7s Pro นะฮะ และขนาดกลางจะเรียก Fenix 7 Pro เฉยๆนะ ส่วนไซส์ใหญ่สุดจะเรียก Fenix 7X Pro นะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยความสามารถเท่ากันเลย ชื่อเรียกแตกต่างกันตามขนาดหน้าจอเท่านั้นเองนะครับ เจ้า Fenix 7 Pro เนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องของความสมบูรณ์สมบัติที่อยู่ในรูปทรงของพรีเมียมนะครับ แล้วก็สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาเสริมแบตเตอรี่ตัวมันเองได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าใช้เป็นกระจกจอที่เรียกว่า Power Sapphire นะครับ สามารถดูดซับแสงอาทิตย์เข้ามาเป็นพลังงานให้ตัวแบตเตอรี่มันได้ด้วยนะครับ ส่วน Epic Pro นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ได้เอามา review ในคลิปนี้นะ ตัวนั้นอ่ะจะเด่นในเรื่องของหน้าจอ AMOLED นะฮะ เน้นสีสันสดใสมากกว่านะครับ แล้วก็ luxury กว่าใช้งานในเมืองอาจจะเหมาะกว่านะครับ ส่วนตัวนี้เน้นสมบุกสมบันครับ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า Multi-Sport Smartwatch นะฮะรองรับการออกกำลังกายแทบจะทุกรูปแบบเลยนะครับ100กว่ากิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาเดี่ยว กีฬากลุ่ม การออกกำลังกายการปีนเขาทุกๆ อย่างนะครับ พร้อมฝังแผนที่มาให้ใช้งานได้ด้วยตัวมันเองด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะพามารู้จักเจ้า Fenix 7s Pro ตัวนี้นะ ว่ามีความสามารถอะไรบ้างและจุดเด่นของมันคืออะไรนะครับ Fenix 7 Pro นะฮะออกแบบตัวเครื่องมาได้สวยนะครับ ค่อนข้างหรูสวยงามสมเป็นตัวเครื่องระดับพรีเมียมนะครับ มีความแข็งแกร่งสูงมากใช้วัสดุโพลีเมอร์ผสมด้วยไฟเบอร์ ส่วนฝาครอบจะเป็นสเตนเลสสตีลผสมด้วยไทเทเนียมนะฮะความแข็งแกร่งสูงมากแล้วก็ลุยป่าลุยฝนลุยดง ลุยภัยกับเราได้เสมอเลยนะครับ จุดเด่นคือเรื่องของระบบพลังงานครับ เจ้าตัวนี้มีระบบพลังงานภายในตัว 2 ระบบด้วยกันนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้ด้วยพอร์ตด้านหลังตัวเรือนนะครับ อีกอย่างคือเรื่องของกระจกหน้าจอเจ้าตัวนี้มันเป็นกระจกที่เรียกว่า Power Sapphire นะฮะตัวกระจกเนี่ยนอกจากจะมีความแข็งแกร่งสูงแล้วเนี่ยมันยังมีความสามารถในการกักเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวนาฬิกาเนี่ยมันสามารถทำงานได้สูงสุดในโหมด Smart Watch ได้ถึง 14 วันเลยนะฮะ ยิ่งเจ้ารุ่นใหญ่ที่เป็น Fenix 7X Pro เนี่ยเจ้าตัวเรือนใหญ่สุดเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ในการเก็บเซลล์แบตเตอรี่มากกว่านะฮะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 37 วันเลยนะครับจากที่ทดสอบเจ้าตัวเล็กเนี่ย Fenix 7s Pro เนี่ยใส่ใช้งาน outdoor เนี่ยผมใช้งานได้ประมาณ 13-14 วันนะครับแต่ถ้าช่วงไหนเราไม่ได้ออกแดดบ่อยมากเนี่ยยังไงก็ตามนะตัวแบตเตอรี่ของมันยังสามารถใช้งานได้นานถึงประมาณ 10 วันเลยนะครับโดยทุกตัวนะฮะออกแบบมาเพื่อการใช้งาน outdoor ฉะนั้นทุกรุ่นทุกขนาดนะครับติดตั้งไฟฉายมาให้ภายในตัวทุกตัวเรือนเลยนะโดยไฟฉายเนี่ยไม่ใช่แค่ส่องสว่างได้อย่างเดียวนะมันสามารถทำเป็นไฟกระพริบในขณะที่เรา วิ่งออกกำลังกายกลางคืนนะฮะหรือใช้เป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วยครับ โดยการเปิดโหมดไฟสีแดงนะครับเขารู้ว่าตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือเพราะตกอยู่ในอันตรายนั่นเองนะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ แต่ว่าความแข็งแกร่งทนทานสูงมากนะครับ ได้มาตรฐาน Military Standard 810 นะฮะ ก็เป็นความทนทานทางทหารของอเมริกาเขานะฮะ ทนต่อความร้อน ทนต่อการตกกระทบนะครับ ก็มีความแข็งแกร่งสูงระดับใช้ในการทหารได้นั่นเองนะครับ สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 100 เมตร หรือ 10 ATM แล้วก็ตัวเรือนไม่หนักด้วยนะฮะ เห็นแบบเนี้ยตัวเรือนไม่รวมสายน้ำหนักแค่ 50 กรัมเท่านั้นเอง ในเรื่องของระบบภายในนะฮะก็มีการใส่ฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยครับ โดยเน้นในเรื่องของการผจญภัยนะ การออกกำลังกายต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้มีการฝึกระดับสูงใหม่ๆเข้ามานะสำหรับคนที่ต้องการ training ตัวเองนะครับ ตรวจสอบประสิทธิภาพร่างกายตัวเองนะ เพราะเจ้าตัวนี้มีการใส่แผนที่ฝังเข้าไปในตัวมันเองได้นะครับ สามารถติดตั้งแอปแผนที่เพิ่มเติมได้นะฮะ Fenix 7 Pro Series เนี่ยก็เป็น Multi Sport Smart Watch ตัวเต็มเลยนะ เพราะว่ารองรับกิจกรรมกีฬาและออกกำลังกายเนี่ยภายในตัวเครื่องเนี่ยมีการรองรับกิจกรรมได้มากกว่า 100 แบบเลยนะ โหมดกีฬาในร่มกลางแจ้งแบบเดี่ยวแบบทีมนะฮะมีครบหมดเลยนะฮะจะปีนเขาดำน้ำเงี้ยมีหมดเลยนะการเดินป่าการขี่จักรยานเสือภูเขาพวกนี้มันมีเรื่องของการเก็บสถิติการออกกำลังกายของเราได้แบบละเอียดยิบเลยนะฮะอย่าลืมว่าตัวมันเองสามารถติดตามตำแหน่งและมีแผนที่ในตัวนะฮะฉะนั้นการทำงานแบบตัวมันเองเนี่ยแทบจะไม่ต้องพึ่งพา smartphone ใดๆเลยนะก็มี metric วัดการฝึกซ้อมขั้นสูงใหม่ๆนะฮะอย่างเช่นการปีนเขานะครับออกมาเป็น Hill Score นะคะแนนการปีนเขาคะแนนการเดินขึ้นเนินนะครับ มันจะบอกทั้งระยะทางความสูงการไต่ระดับของเรานะครับ ตัวนาฬิกาจับได้หมดเลยนะใกล้ไกลสูงต่ำแบบนี้มันสามารถตรวจจับได้หมดอยู่แล้วนะครับ ตัวนาฬิกานะครับก็รองรับแผนที่หลากหลาย map เลยนะฮะ Topo Active 3 Outdoor Map Plus 4เงี้ยสามารถดาวน์โหลดติดตั้งทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียค่าใช้จ่ายได้นะ มีแผนที่เลือกใช้เยอะมากนะครับ ก็ทั้งนำทางไปยังสถานที่ใกล้เคียงนะ ค้นหาสถานที่ต้องการเดินไปบันทึกเส้นทางนะครับ ในการตรวจจับพิกัดได้แม่นมากนะครับ รองรับเทคโนโลยี Multi GNSS นะฮะตรวจจับพิกัดได้หลายโหมดนะครับแล้วก็รองรับเทคโนโลยี ZIQ ด้วยนะฮะ มันจะสามารถตรวจจับได้ว่าควรจะใช้โหมดการจับพิกัดตัวไหนที่จะแม่นยำที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ดูจากสภาพแวดล้อมปัจจุบันนั่นเองนะฮะก็เป็นคล้ายๆเหมือน AI ในโหมดการจัดตำแหน่งนั่นเองนะครับ จะเดินทางไปไหนนะฮะที่อันตรายหรือมีคนเป็นห่วงเราก็สามารถส่งลิงก์ไปยังคนที่เราต้องการให้เขาติดตามพิกัดของเราแบบเรียลไทม์นะให้เขารู้ว่าเส้นทางตอนนี้เรากำลังจะอยู่จุดไหนของโลกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เขาอุ่นใจได้นะสำหรับคนที่เขาห่วงใยเราอยู่ตอนนี้นะครับ แน่นอนนะครับในด้านสุขภาพก็ตรวจจับไว้ได้หมดนะฮะการเต้นหัวใจนะครับ วัดระดับความเครียด วัดระดับออกซิเจนในเลือดนะครับ ออกมาเป็นคะแนนสรุปออกมาให้เราเห็นด้วยนะ ว่าร่างกายตอนนี้ของเรามีแบตเตอรี่ร่างกายของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ พร้อมไหมสำหรับการฝึกฝนนะฮะ แล้วก็มีการตรวจจับการนอนนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆ เช่นหัวใจเต้นเร็วเกินไปแบบนี้นะครับ เต้นต่ำเกินไปเร็วเกินไป จะบอกว่าเจ้าตัวนี้มันสั่นแรงมากเลยนะฮะ เวลามันสั่นเตือนเราเนี่ยรู้สึกแน่นอนนะ มันตืดหนักมากเลยนะครับ Fenix 7 Pro Series นะฮะ ก็รองรับ Garmin Pay ด้วยนะ สามารถจ่ายเงินแบบไร้การสัมผัสนะฮะ add บัตรเครดิตบัตรอะไรพวกนี้เข้าไปก็สามารถใช้นาฬิกาจ่ายเงินได้เลยนะครับ รวมถึงรองรับ Garmin X Rabbit Card ด้วยนะ Rabbit Pay นะครับ ใช้จ่าย BTS หรือร้านค้าที่เขารับ Rabbit Card เนี่ยสามารถไปใช้เจ้านาฬิกาของเราเนี่ยจ่ายเงินได้นะครับ ก็ไม่ต้องพกเงินสดไม่ต้องพกบัตรนะ แน่นอนนะครับ มันสามารถทำงานเป็นสมาร์ทวอทช์ได้แบบเต็มตัวอยู่แล้วนะฮะ เชื่อมต่อกับ smartphone เนี่ยก็สามารถช่วยเหลือในการแจ้งเตือนนะการอ่านข้อความอ่านอีเมลนะครับ หรือการควบคุม smartphone อย่างเช่นการกดเพื่อค้นหา smartphone หรือการควบคุมเพลง smartphone ผ่านตัวนาฬิกาได้นะครับ แต่ว่าตัวนาฬิกาจะมีแค่ลำโพงนะฮะ ไม่มีไมค์ในตัว ฉะนั้นไม่สามารถรับสายสนทนาแบบเสียงได้นะครับ และตัวมันเองนะฮะก็รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi นะ ไม่จำเป็นต้องทำงานผ่าน smartphone เท่านั้นนะฮะ มันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็มีหน่วยความจำภายในตัวเนี่ย 32 กิกะไบต์ครับ ทำให้มันสามารถติดตั้งแอปเพิ่มเติมเพิ่มความสามารถของตัวมันเองได้นะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อหูฟังผ่านสัญญาณบลูทูธด้วยนะครับ สามารถฟังเพลงได้จากตัวนาฬิกาโดยตรงนะฮะ ไม่ต้องพึ่งพา smartphone เช่นกันนะครับ ตัวมันเองยังสามารถเลือกใช้งานแอปฟังเพลงอย่าง Spotify ได้ด้วยนะ ก็อยู่ในตัวเครื่องเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องหยิบ smartphone ไปนะ จะวิ่งออกกำลังกายหรือใช้งานฟังเพลงภายนอกบ้านนะ เราไม่จำเป็นต้องหยิบ smartphone มาเชื่อมต่อก่อนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ มันมีหน่วยความจำภายใน 32 กิกะไบต์นะครับ เราเก็บไฟล์เสียงลงในนาฬิกาได้ด้วยนะ ก็สามารถเป็นแหล่งเก็บเพลง เก็บไฟล์ MP3 เนี่ยในตัวเรือนได้เลยครับ ในเรื่องของจอแสดงผลของ FENIX 7 Pro เนี่ยจะใช้เป็นจอแสดงผล MIP รุ่นใหม่นะฮะ มีการปรับปรุงเรื่องของขนาดพิกเซลแล้วก็ไฟ backlight ให้ใหม่นะฮะ เพราะว่าเจ้าหน้าจอของ FENIX 7 Pro เนี่ยเวลาออก outdoor นะฮะโดนแสงโดนแดดสะท้อนเนี่ยภาพยิ่งชัดครับมันจะเห็นภาพได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะฮะ เข้าร่มก็ยังเห็นได้ชัดเพราะว่าไฟ backlight เนี่ยมีความสว่างมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเจ้าตัว FENIX 7 Pro ใช้งานภายนอกบ้านหรือในบ้านเรื่องของการมองเห็นหน้าจอเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตัวหน้าจอเราสามารถควบคุมเป็นแบบ touch screen ได้ แล้วตัวเรือนก็จะมีปุ่มควบคุมรอบตัวเรือนอยู่ 5 ปุ่มด้วยกันนะครับ เวลาเราต้องลุยฝนเปียกน้ำนิ้วเปียกน้ำชื้นหรือเราดำน้ำแบบนี้การ touch screen อาจจะใช้งานลำบากนะครับ ปุ่มควบคุมทั้ง 5 ปุ่มเนี่ยมันทำให้เราสามารถสั่งงานสมาร์ทวอทช์ของเราได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ touch screen เท่านั้นนะก็จะเห็นว่า FENIX 7 Pro Series นะครับก็เป็นนาฬิกาสำหรับการสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็เป็นสมาร์ทวอทช์ตัวหนึ่งนะฮะรองรับการแจ้งเตือนจาก smartphone ของเรานะครับตรวจจับการเคลื่อนไหวตรวจจับสุขภาพของเราสำหรับนักผจญภัยก็น่าจะเหมาะเลยนะฮะเพราะมีความทนทานสูงมากแล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้นานนะครับใครที่ชอบเดินป่าลุยเขาแบบนี้ใช้ชีวิตแบบ outdoor นะครับเจ้าตัวนี้ รองรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ลุยป่าลุยฝนกันเราได้สบายเลย มีความถึกทน สมบุกสมบันสบายใจครับ แข็งแกร่งสูงมากนะครับ กลับเข้าเมืองก็ใส่ได้สวยนะครับ ลุยป่าลุยฝนก็ไม่ได้บอบบางเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เปิดราคาออกมา 3 รุ่นนะครับ ก็มี Fenix 7s Pro ตัวเรือนเล็กสุดเนี่ยราคา 32,990 บาทนะ กับ Fenix 7 ปกติเนี่ยราคา 32,990 บาทเท่ากันครับ ส่วนตัวเรือนใหญ่สุดคือ Fenix 7s Pro เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 36,990 บาทนะครับ ก็นอกจากขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นก็จะมีแบตเตอรี่ที่เยอะขึ้นด้วยนะสำหรับ Fenix 7X Pro นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับคลิปนี้นะฮะกับผมนพนิชและ Fenix 7s Pro ตัวนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Keep it cool.